สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน มาหาหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า พามาหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ พูนหนอหนึ่งอยู่ในพี่น้องเห็นบ่ สีไล่ๆพุ่นเห็นบ่ ก่อแรกได้สี่หนอพี่น้องจ้า หนอใหญ่บ่ พี่น้อง ก่อที่สองเด้อบัดนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย ก่อนี้ก็มีสามหนอจ้าพี่น้องจ๋าพูนอันหนึง เห็นตะปลายพี่วีอยู่พี่น้องจ๋า เพิ่งเอา พี่น้อง พอได้กินจ้า มาเด้อพี่น้องมาหาหน่อไม้ไปกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ไปแกงพี่น้องจ๋า มาจ้ามาคุณนะ พี่น้องมีสามหนอก่อนนี่พี่น้องมีหนอหนึ่งเห็นตะ ปลายพี่น้อง มึงดู พี่น้องเอ้ย ก็ได้กินอยู่จ้า พี่น้อง ตั้งเทเลออยู่นั่นจ้าเห็นบ่ พี่น้องจ้า ขอตัวซับจะเข้ากันเด้อพี่น้อง ก่อนนี้มีนอเดียวพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องจ้า พายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นั่นเห็นบ่งามบ่ พี่น้อง เขาก็พ่นดินพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่อยู่ในห้อง ก่อนนี้บ่อยู่ในห้องก่อนนี้อยู่เทิง พระเจ้ามาดุดทางนะพี่น้องมันเลยเป็นห้องก็เลยเอาหน่อไม้มาปลูกไว้ พี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากิน เฒ่าแล้วไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย หากินได้อยู่เลาะ เถียงเลาะ นี่แหละเลาะไห้นี่แหละ ไปไกลบ่ได้พี่น้อง ดู ขาวจนพูนพี่น้องเอ้ย ไปต้มไปแกงเนาะจ้า ก่อนนี่บ่มีเลย ได้อยู่สอง ก่อสามก่อพี่น้อง หนองามบ่ หนอใหญ่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แต่หนอใหญ่ๆเด้อจ้ายาวๆพร้อม ว่าได้หาหลายมือละพี่น้องมันก็เลยยาว ปลูกไว้ถ้ากินเอาเองพี่น้องเอ้ย อยู่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ยุคโควิด หากินไปจั่งซี้ละจ้าพี่น้องจ้า หน่อยๆก็อิ่มละพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า